ขอกราบสวัสดีแฟนๆรถแทรกเตอร์ฟอร์ดทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ขอกราบสวัสดีแฟนๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยความเคารพ ที่มีโอกาสได้ติดตามผมมาโดยตลอดนะครับ วันนี้นะครับวันนี้จะมีโอกาสได้ส่งรถแทรกเตอร์นะครับเป็นรุ่น หกพันหกร้อยสิบ รุ่น สาม นะครับ ปลายทางอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ คันนี้มัดจำมาแล้วประมาณเกือบเกือบเจ็ดเดือนนะครับ หกเดือนกว่านะครับคันนี้นะครับ อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายหกหกหนึ่งศูนย์รุ่นสามนะครับ อ่าคันนี้ก็จะเป็นปั๊มเฮดไอดีโตหัวฉีดเตี้ยพวงมาลัยโรเตอร์เกียร์ เอฟ บี นะครับคันนี้นะครับ ปั๊มเฮดนะครับไอดีโต หัวฉีดเตี้ยนะครับ พวงมาลัยโรเตอร์เกียร์ เอฟ บี นะครับ รายการเช็คคันนี้นะครับมากมายนะครับรายการเช็คคันนี้มากมาย รายการเช็คก็จะมีโอกาสเริ่มตั้งแต่นะครับเปลี่ยนซิลเปลี่ยนกระบอกใบมีดใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนกระบอกใบมีดใหม่ ทำระบบบูชคอช้าง สองข้างใหม่นะครับเช็คระบบบูชคอช้างสองข้างใหม่ ทำเครื่องยนต์เปลี่ยนแหวนให้ใหม่นะครับคันนี้นะครับ ทำเครื่องยนต์เปลี่ยนแหวนให้ใหม่ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่นะครับเปลี่ยนลูกปืนคลัตช์ตับเล็กใหม่เปลี่ยนลูกปืนคลัตช์ตับใหญ่ใหม่เปลี่ยนซีลปลายเกียร์สี่ใหม่ เช็คระบบปั๊มโซล่าใหม่นะครับเช็คหัวฉีดใหม่เปลี่ยนกรองโซล่าใหม่นะครับ เช็คระบบปั๊มพวงมาลัยใหม่นะครับเช็คระบบโรเตอร์พวงมาลัยใหม่ ย้ายกรองอากาศลูกใหม่นะครับ ย้ายกรองอากาศลูกใหม่เปลี่ยนกรองอากาศลูกใหม่ อ่าเปลี่ยนซิลนะครับกระบอก พวงมาลัย ชักใต้คางหมูใหม่นะครับ คันนี้นะครับ เปลี่ยนซิลขาเบรกสองข้างใหม่เปลี่ยนหมวกเบรกสองข้างใหม่ ปรับเฟืองท้ายให้ใหม่นะครับเปลี่ยนแหวนรองดอกจอกเล็กใหญ่ใหม่เปลี่ยนซีลล้อหลังข้างซ้ายใหม่เปลี่ยนซีลล้อหลังข้างขวาใหม่ เช็คระบบปั๊มแดงใหม่นะครับเปลี่ยน control bar ปั๊มแดงใหม่นะครับเช็คระบบปั๊มปั๊มแดงใหม่ทั้งลูกนะครับเช็คระบบปั๊มขาวใหม่ เปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกใหม่ให้สามถังนะครับห้าสิบสี่ลิตร เปลี่ยนกรองไฮดรอลิกใหม่ คันนี้นะครับ เปลี่ยนเบาะใหม่นะครับ เปลี่ยนเบาะใหม่เปลี่ยนหลังคาใหม่ ระบบไฟใหม่ระบบสีใหม่นะครับมีไฟแปดดวงไฟเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายไฟสูงไฟต่ำ ระบบไฟใหม่ระบบสีใหม่แบตเตอรี่ใหม่ท่อไอเสียใหม่นะครับแบตเตอรี่ เอฟ บี หนึ่งร้อยยี่สิบอย่างดี ใส่กระบอกช่วยยกหนึ่งตัวนะครับ ใส่กระบอกช่วยยกหางหนึ่งตัว หางหกกอเกษตรลำละลายสวยๆนะครับ หางหกกอเกษตรลำละลายสวยๆชุดใบมีดสวยๆคันนี้นะครับ เบาะใหม่หลังคาใหม่นะครับระบบไฟใหม่ระบบสีใหม่แบตเตอรี่ใหม่ท่อไอเสียใหม่นะครับ บังโคลนหลังคู่ใหม่นะครับ บังโคลนหลังคู่ใหม่ ยางหน้าใหม่นะครับยางหลังใหม่ยางหน้ายางหลังใหม่ยางแท้ห้างสี่เส้นยางหลังยี่ห้อดิสโตน คันนี้เป็นรถเช็คนะครับเรียกว่าใช้กันยาวๆกันไปเลยนะครับระบบ เครื่องยนต์ใหม่นะครับระบบคาร์ดนะครับระบบเฟืองท้ายระบบปั๊มแดงปั๊มขาวสินล้อ ปลายทางอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ สนใจรถแทรกเตอร์ทักมานะครับศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก สนใจรถแทรกเตอร์ทักมานะครับศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก คันนี้นะครับเป็น หกพันหกร้อยสิบ รุ่นสาม เช็คทั้งคันนะครับ สนใจรถแทรกเตอร์ทักมานะครับศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก ยินดีรับใช้ทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ